แซมมี่เคาวเวลล์สานฝันตัวเองลงแข่งเวคเซิร์ฟที่ไต้หวัน เดินหน้าสานฝันของตัวเองเต็มสูบสำหรับแซมมี่เคาวเวลล์นักแสดงสาวมากความสามารถที่หันเอาดีในการเล่นกีฬาทางน้ำอย่างเวคเซิร์ฟอยู่หลายปี ฝึกฝนอย่างหนักเพื่อพัฒนาตัวเองล่าสุดเธอลัดฟ้าบินไกลไปถึงไทเป ประเทศไต้หวันเพื่อเข้าแข่งขัน โดยแซมมี่เปิดใจว่าในการลงแข่งขันครั้งแรกในชีวิตให้ฟังว่า ถึงแม้จะพลาดรางวัลแต่กลับได้รับความประทับใจมาก เพราะหลงรักกีฬาเวคเซิร์ฟมาก เลยอยากจะลองแข่งได้ประสบการณ์และเจอเพื่อนๆใหม่ในต่างประเทศ ไม่คิดว่าจะออกจากวงการไปเอาดีด้านนี้ แต่จัดการบริหารทำทั้งสองอย่างควบคู่กันไป เพราะเป็นสิ่งที่ตัวเองรัก ในการไปแข่งขันครั้งนี้มีพระเอกหนุ่ม แชมป์ชนาธิป ลงแข่งด้วย ซึ่งได้รางวัลอันดับ 4 มา ซึ่งเจ้าตัวดีใจมาก เพราะแข่งครั้งแรกเช่นกัน